ครับนมัสการแล้วก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ได้เวลาที่จะทำการบูชาพระรัตนตรัย นะครับด้วย กายด้วยวาจาด้วยใจโดยความเคารพนอบน้อม ในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะกราบ นิมนต์พระคุณท่านแล้วก็กราบสวัสดี นะทุกท่านได้พร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวาก
วาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
สุป
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รัตนัสสะนมัตถุขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย ขอความเคารพต่อครูบาอาจารย์และก็ขอกราบนมัสการพระคุณท่านแล้วก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ นะวันนี้ก็ได้เวลาอีกหนึ่งวาระอีกหนึ่งครั้ง ของการที่เราได้สะสม การเรียนรู้ในหลักคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ผ่านพ้น เป็นระยะเวลามา สองพันหกร้อย กว่าปี ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน หลายคนหลายท่านอาจจะเวียนว่ายตายเกิดพบแล้ว ในพุทธศาสนาสะสมแล้วสะสมอีก ในการที่ผ่านมาหรือแม้แต่ในการที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน ในภัททกัป ที่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในคราวเดียวกัน ถึงห้าพระองค์ด้วยกัน ซึ่งเป็นกัปที่มีพระพุทธเจ้าได้อุบัติเกิดขึ้นมีจำนวนติดต่อกันนั้นมากที่สุด นะบางครั้งก็ปราศจาก แห่งการเกิดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเบื้องต้นของการเกิด หลังจากโลกที่ถูกทำลายลง ที่มีพื้นแผ่นดินขึ้นมาใหม่ พ้นจากเหนือน้ำที่ชั้นดาวดึงส์ พอพ้นเหนือน้ำแล้วก็จะปรากฏ มีพื้นแผ่นดินพร้อมกับ อากอแห่งดอกบัว กอบัวหนึ่งกอ ถ้าคราวใดโลกที่จะปราศจากการอุบัติเกิดขึ้นของผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดอกกอบัวนั้นจะมาปราศจากซึ่งดอกในคันครั้งนั้น แต่หากว่ามีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นมาในโลกนี้กอบัวนั้น ก็จะมีดอกบางครั้งบางคราวก็มีเพียงแค่ดอกเดียว นั่นบ่งบอกว่า ใน การเกิดขึ้นอุบัติเกิดขึ้นของโลกนี้ ก็จะมีแต่เพียงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นเพียงรูปเพียงองค์เดียว บางครั้งก็เกิดขึ้นมี อ่ากอดอกบัวเพียงสองดอก นั่นก็หมายความว่าใน กับนั้นก็จะมีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นสองพระองค์ สามบ้างสี่บ้างห้าบ้าง ขึ้นอยู่แต่การแต่เวลา แต่ในการที่ เราได้เกิดมาในปัจจุบันนี้ก็เกิดขึ้นมาพบ ในพระพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภัททกัปที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นห้าพระองค์ ซึ่งผ่านเลยไปแล้วไม่ทราบว่า ในการครั้งนั้น ในอดีตนั้นเราเคยได้เกิด ทันพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งหรือไม่ แต่การที่เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะเป็นสาระหรือเป็นสิ่งสำคัญ แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะพิจารณา โดยอาศัยผลแห่งการปรากฏเกิดขึ้นเรียกว่าวิบากกรรม จากที่วิบากกรรมเราเกิดมาหรือการกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งแล้วว่า ในอดีตชาติผ่านพ้นมาไม่รู้ภพภูมิน้อยใหญ่หรือภพภูมิไหน
นี่ยังไม่เอาชามไปเก็บหลังบ้านให้หม่ามี้เลยเนี่ย
เราก็ เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะ
ช่วยฉันถือเดี๋ยวนี้ อืมสี่สองรอบสอง
เพราะอำนาจของกุศลผลบุญที่เราได้ สะสมไว้จึงส่งผลปรากฏชัดให้เราได้ในชาติปัจจุบัน เป็นมนุษย์ เมื่อเป็นมนุษย์นั้น ก็ยังเกิดเป็นมนุษย์ใน ประเทศหรือภูมิประเทศ ที่มีศาสนา คือพระพุทธศาสนานั้นยังปรากฏอยู่หรือยังมีการพร่ำสอนการประพฤติปฏิบัติอยู่ นี่เป็นเรื่องที่ เป็นไปได้โดยยากเช่นเดียวกัน เพราะในมนุษย์ที่เกิดมานั้นไม่ใช่ว่าเฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์มีมนุษย์ที่เกิดมามากมายในทวีป อเมริกาหรือแอฟริกาหรือประเทศ ต่างๆในโลกของเรา ซึ่งในที่เหล่านั้น ไม่มีแม้แต่พระพุทธศาสนา ไม่มีผู้ที่จะสืบทอดหรือแม้แต่บางที่บางประเทศ แต่มีแต่สัญลักษณ์แห่งพระพุทธศาสนา นั่นคือรูปปฏิมากรสิ่งก่อสร้างวัตถุต่างๆนั่นเอง แต่ศาสนานั้นได้สูญสิ้นไปจากในสถานที่แห่งนั้น ไม่มีแล้วในพระพุทธศาสนา ไม่จัดว่าพระศาสนายังมีอยู่ในที่เหล่านั้น ฉะนั้นพุทธศาสนาไม่ใช่อยู่ที่วัด ไม่ใช่อยู่ที่ เจดีย์ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ พระพุทธศาสนานั้น จะมีได้ก็ต่อเมื่อผู้ที่เป็นมนุษย์เทวดาเหล่านี้ต่างหาก ที่ได้ศึกษาอยู่จัดว่าพระศาสนานั้นยังมีอยู่ยังมีการสาธยายยังมีการประพฤติปฏิบัติตามนั่นแหละ ขึ้นชื่อว่า พระพุทธศาสนายังปรากฏอยู่ไม่ใช่มีวัดเจดีย์ หรืออย่างที่เราเห็นในประเทศต่างๆที่มี สัญลักษณ์แห่งพุทธศาสนานั่นคือรูป พระปฏิมากรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเจดีย์หรืออะไรต่างๆมากมาย แต่คนหรือมนุษย์ในสถานที่เหล่านั้นไม่ได้มีความเคารพปฏิบัติตามศึกษาตามคำสอนเลยแม้แต่เล็กน้อย นั่นขึ้นชื่อว่า สถานที่แห่งนั้นไม่มีแล้วซึ่งพระพุทธศาสนาอยู่นั่นเอง ฉะนั้นเมื่อแต่ประเทศไทยของเรานี้ณปัจจุบัน ขึ้นชื่อว่าเราเป็นพุทธศาสนาอยู่ก็จริงอยู่บางทีบางครั้ง เรามาลองพิจารณาดูถึงความเป็นพุทธของเราว่า ความเป็นพุทธของเรานั้นอยู่ตรงไหน อยู่ที่ วัดหรือมีวัดเราจึงเป็นพุทธไม่ใช่ แต่อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติตามศึกษาตาม หลักคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเองต่างหาก ขึ้นชื่อว่า พระพุทธศาสนายังปรากฏอยู่ ยังมีอยู่ ฉะนั้นต่อไปในการข้างหน้า ซึ่งนับวัน ในประเทศไทยของเรานั้น ถึงจะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเป็นพุทธบริษัทก็ตาม นั่นเป็นเพียงแต่นามเป็นเพียงแต่ พื้นฐานของบิดามารดามาเท่านั้นเอง แต่จิตใจความเป็นพุทธการประพฤติปฏิบัติการศึกษาไม่มีแล้วสูญสิ้นแล้วเสื่อมแล้ว ไม่มี จะน้อยถอยลงไปฉะนั้นคนปัจจุบัน จึงไม่ได้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนในการประพฤติปฏิบัติ แห่งบุญกิริยาวัตถุสิบอันเป็นเหตุแห่งการกุศลให้เกิดขึ้น จึงน้อยถอยลงไป ถึงแม้แต่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ รุ่นปู่ย่าตายายยังพอมีกระแสมีเชื้อ ที่เคยสะสมไว้พอถึงรุ่นลูก รุ่นหลานก็จะค่อยเสื่อมเสื่อมลงฉะนั้นเราเห็นด้วยว่า ปัจจุบันนี้คนที่จะเข้าไปวัด ถามว่าจะไปศึกษาหรือไปเรียนรู้มีน้อยหรือมาก ถ้าเราจะเทียบกันกับว่าไปเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ของตนเองด้วยลาภสักการะความหวังอ้อนวอนสารกล่าวอย่างนี้คนจึงเข้าไปนั้นไม่ใช่เป็นการเพื่อไปศึกษาหลักคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ฉะนั้นการที่พระพุทธศาสนาจะยังปรากฏอยู่อย่างเราทั้งหลายนี้ขึ้นชื่อว่าตราบใดที่เรายังสาธยายอยู่กับบุคคลเหล่าใดบุคคลเหล่าหนึ่งยังมีการประพฤติปฏิบัติตามกับบุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งอยู่ขึ้นชื่อว่าพระพุทธศาสนาก็ยังปรากฏอยู่นั่นเองถึงแม้แต่ว่าจะไม่มีวัดไม่มีเจดีย์ไม่มีภิกษุก็ตามแต่หากว่ามนุษย์บุคคลใดบุคคลหนึ่งยังมีการสาธยายยังมีการประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่นั่นแหละครับขึ้นชื่อว่าศาสนายังปรากฏอยู่ยังมีอยู่นั่นเองเพราะว่าการที่จะรักษาศาสนาได้ไม่ใช่มีวัดนะครับไม่ใช่มีวัดไม่ใช่มีเจดีย์ใหญ่โตไม่ใช่เลยอยู่กับมนุษย์ต่างหากถ้ามนุษย์ไม่ประพฤติปฏิบัติตามแล้วศาสนาก็ขึ้นชื่อว่าสิ้นไปทั้งหมดนะครับฉะนั้นในเมืองไทยเราถึงจะมีประชากรซึ่งมีจำนวนเจ็ดสิบกว่าล้านคนก็ตามแต่เจ็ดสิบกว่าล้านคนที่บอกมีเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นพุทธบริษัทอันนี้เราเพียงแค่วัดโดยความเป็นทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชนเท่านั้นแต่ไม่ได้วัดโดยคุณธรรมการประพฤติการศึกษานะครับฉะนั้นขึ้นชื่อว่าพุทธศาสนาจะยังอยู่ก็ขึ้นอยู่กับการศึกษาและการประพฤติปฏิบัติตามนะครับอย่างพวกเราที่กำลังศึกษาเราเรียนอยู่นี้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้รักษาคำสั่งสอนแนวทางของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้สอนไว้ยังคงอยู่ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่แสดงว่าเราเป็นผู้ที่รักษาพุทธศาสนานะครับต้องเข้าใจกันการศึกษานั้นเราจะศึกษาเพื่อรู้เฉยๆก็ตามหรือไม่รู้ศึกษาเพื่อปฏิบัติก็ตามนะครับก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้รักษาพุทธศาสนาไว้เช่นเดียวกันถึงแม้แต่เราจะยังไม่ปฏิบัติถึงอริยบุคคลชั้นใดชั้นหนึ่งเช่นโสดาบันสกทาอนาคาพระอรหันต์ประเภทใดประเภทหนึ่งในสี่จำพวกนี้ขึ้นชื่อว่าเราก็ยังรักษาพุทธศาสนาอยู่ยิ่งถ้าเป็นผู้ใดหรือภิกษุรูปใดรูปหนึ่งอุบาสกอุบาสิกาท่านใดท่านหนึ่งเป็นผู้เข้าถึงแล้วซึ่งอริยบุคคลเพียงประเภทต้นคือโสดาก็ตาม ขึ้นชื่อว่าศรัทธาของผู้นั้นมั่นคงแล้วในพุทธศาสนา ไม่คลอนแคลนไม่หวั่นไหวใน สิ่งทั้งปวงทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในพุทธศาสนา ผู้นั้นจะไม่มีความสงสัยในหลักคำสั่งสอนคุณของพระพุทธคุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์กรรมที่ทำดีและไม่ดีผลแห่งกรรมที่ทำดีและไม่ดี อันผู้เป็นโสดาในเบื้องต้นไม่หวั่นไหว ในสิ่งเหล่านี้แม้แต่ชาติหน้า หรืออดีตชาติหรือปัจจุบันชาติคนเหล่านี้ก็ไม่หวั่นไหว เพราะเขาเข้าถึงแล้วซึ่งสภาพความเป็นจริงแห่ง ธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสอนให้เราได้ประพฤติปฏิบัติตามนั่นเอง นะครับวันนี้ก็เกริ่นให้เป็นแนวทางให้เรามีความเพียรให้เรามีความรู้สึกอิ่มเอิบจิตใจ ว่าเราเป็นผู้หนึ่งที่เป็นพระพุทธศาสนาไม่ใช่เฉพาะในนามแต่เป็นพระพุทธศาสนาโดยการศึกษาโดยการประพฤติปฏิบัติตามนะครับอันนี้ก็ต้องกลับอนุโมทนาทุกขั้นที่ได้ สละเวลาหรือ อ่า มีความศรัทธามีความภาคเพียรในการที่จะมาศึกษา ในหลักคำสั่งสอนพุทธเจ้านะสละเวลาสองชั่วโมง หรือมากกว่านั้นในการที่จะมานั่งเรียนมาศึกษานี้ก็ต้องใช้เวลา การศึกษานั้นเราไม่ต้องไปคาดหวังว่า เราจะทรงจำได้ทรงเข้าใจได้แต่ขอให้เราคิดเสียงว่า เราโชคดีแล้ว ให้วางจิตในความโชคดีเราแล้วที่เกิดมาในพระพุทธศาสนา ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยังมีสอนมีปฏิบัติอยู่นะครับก็ให้เราภาคภูมิใจตัวเอง อ่าเป็นคนหนึ่งหรือเป็นส่วนหนึ่งของพุทธศาสนานั่นเองนะครับในการขับเคลื่อนธรรมจักร นะที่หมุนไปยังให้สัตว์โลกมีความสุขความเข้าใจนะครับดีกว่าเราใช้กันไปหมุนใน กงจักรฉะนั้นมันมีสองอย่างธรรมจักรกับกงจักรกงจักรนี้ไปเสียดแทงความคมเบียดเบียน สัตว์ให้ รับทุกขเวทนาแต่ถ้าธรรมจักรขับเคลื่อนไปแล้วทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นในที่ถูกธรรมจักรเคลื่อนไปสู่สัตว์เหล่านั้นยังให้เกิดความสงบสุขความสงบกายสงบใจได้นะครับ อ่าเราก็มาดูเรื่องของการเรียนการศึกษาในส่วนของ นะครับพระอภิธรรมปิฎกนะในหมวดแห่ง อ่าพระไตรปิฎกในหมวดแห่งพระอภิธรรมปิฎกซึ่งมีจำนวนมากมาย นะครับ ที่รวบรวมไว้ถึง นะครับ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์แบ่งออกเป็นพระอภิธรรม สี่หมื่น นะ สองพัน พระธรรมขันธ์เป็นจำนวนมากที่ทรงแสดงครั้งแรกในพรรษาที่เจ็ดแห่ง เทวดาชั้นดาวดึงส์โดยมีอดีตพุทธ